แต่พอบ่เห็นคุณเอฟว่าจ้ะเนาะ ช่วงนี้บ่เห็นกันเลยเนาะค่ะเห็ดออกไปหาเก็บเห็ด ทางกรุงเทพนี่ก็ไปเก็บนำตลาดละค่ะ ไปแล้วแต่เฮิงแล้วไปเก็บอยู่บางบอน เก็บเห็ดเพาะ เห็ดละโงกคือสิออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทางอุบล บ้านคุณเอฟ
เอาไปแล้ว
ขอบคุณ6 ล้านดวงตาสีเด้อ
เอาไม่ยอม ปิดบ้านเลยเด้อ
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ
ไปเสย ไปเสยไปเสย
ม่วนอยู่ครับ แต่ยุ่งหลาย <laughs> ม่วนอยู่ครับแต่ยุ่งหลายบ่จ้ะไปเก็บเห็ด บ่เป็นหยังเนาะจ้ะไปพ้อเห็ดหลายๆยุ่งกินก็บ่รู้เมื่อ <laughs> อยากไปเก็บนำเด้เนาะค่ะมาเก็บมาขาย นึ่งใส่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ
Got it เก็บมาขาย
อ้าว
Translates to.
มาสร้างว่าแต่บัดนี้บ่เว้าตามข้อย <laughs> อืม FC ข้อยมันเป็นจั่งซี้
เอาอยู่เลย
8 ล้านดวงตาเนาะค่ะ เสียไปหยัง เก็บมานึ่งใส่ตู้เย็นเนาะค่ะคุณเอฟขายอยู่บ่เนาะค่ะโลเท่าใดเนาะค่ะเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายสวัสดีครับจากคุณเอฟ ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้อง ไปยังบ่ผ่านก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ไปผ่านแล้วก็ขอให้เหรียญแล่นลึดๆๆๆมาเนาะจ้ะ ยอดวิวหลายๆ มีรายได้เนาะจ้ะ ขายก็ส่งมาแหน่เด้
ไม่ไม่
อ คุณเอฟโลเท่าไรเนาะ เฮ็ดละโงก ทางนั้นแพงบ่เนาะ
อืม
9 ล้านดวงตาเนาะค่ะ ยุงคือกันแล้วนี่แต่พัดลมก็คือบ่พัดอิหยังพัดยุงก็บ่ไป ฝนตกแล้วยุงหลาย จ้าขอบคุณดวงใจลอยละล่องค่ะขอบคุณค่ะ กดดวงใจให้ลอยละล่องเนาะค่ะเนาะขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกล้านดวงตาทุกเลิฟเนาะค่ะ กดไลค์ให้แม่น้องแชมกดไลค์กดเลิฟ ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็มาไม่ถึงจุดนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเอฟใจบวกๆเนาะค่ะเนาะ3ดวงแล้วก็2ดวงเนาะค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์ทุกดวงจากคุณเอฟกินง่ายอยู่ง่ายด้วยนะคะเด้อ12 ล้านดวงตาเนาะจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง